ครับสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC กำลังคัดของเก่าอยู่ เก็บขวด เก็บขยะ เอาไปขาย กระดาษพลาสติก อันนี้คือป๋องเบียร์พลาสติก เอาไปขายประมาณ50 กิโล จากที่บ้านไป อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลมันได้ราคาดีถ้าขายใกล้ๆนี่มันไม่ได้ราคา เอาทุกอย่างขอให้ได้ตังค์ ครับ จ้ะ นี่ ไม่นี่พ่อเป็นเจ้าของตู้จ้ะ จ้ะชาลีครับ ชาลีครับ จ้ะ ครับ ครับ ใช้อยู่แต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็มีโทรมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ ก็ ยังไงล่ะแบบว่า